Under ร้อยต่ำกว่าร้อยสอยเลยเปล่า
ไป
จบแล้วจ้าไปค่ะวันนี้กลับบ้าน
โก หก
เฮ้
โอ๊ยที่เราสั่งไปดิ
ย เฮ้ยมารวดเร็วมาก
โอเค
รวดเร็วจริงๆถ่ายจบปุ๊บมาปั๊บเลยอะ
นึกว่าจะกลับบ้านแล้วไม่เป็นไรจัดไป
รีวิวกันสดๆไปเลยไม่ได้แกะทรงแกะซองใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ
รีวิวต่อโอเค 2 วันถึงป่ะอันเนี้ย
อ่ะเข้ารายการกันครับ
อ๋อเขา
ลืมค่ะ แม่ได้ของปุ๊บใจจดใจจ่อจะรีวิวอย่างเดียว
โอเค
เอาใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนใน Under ร้อยต่ำกว่าร้อยสอยเลยเปล่า
Under 100 ต่ำกว่าร้อยสอยเลยป่ะ คอนเซปต์ของเรา
ต่ำกว่าร้อยหมายถึงว่าเราจะหาสินค้าที่มันราคาไม่เกินร้อยเอามารีวิวให้ดูกันว่ามันควรคู่ต่อการไปซื้อมาใช้ไหมบางทีอะไรที่ของถูกๆแล้วดีก็มีหรือบางทีใครอาจจะเล็งว่าถูกๆแต่มันจะใช้ได้จริงไหมก็มาดูเรานี่แหละ
มาสดๆร้อนๆโอ้โอ้โอ้
อุ้ยร้อนมากเลยใช่ไหมเจ๊
อะ
อะไรอ่ะ
แกะกล่องดีกว่า
เฮ้ยแต่เขามีนี่ยาสีฟันแปรงสีฟันมาด้วยจะบอกนะว่านี่คือสบู่
ที่เราสั่งไป อย่าจะหงใจเย็นๆอันนี้บอกเลยว่า modern มากกล่องเป็นภาษาจีน
เฮ้ยมีหลายกล่องอ่ะเจ๊
สั่งมา2 อันเหรอเหมือนกันเหมือนกัน
ป้ายเป้ยแบบวิธีใช้งานด้วยนะและนี่คือ เครื่องกดยาสีฟันอัตโนมัติ
ไม่ใช่อัตโนมือนะ
ใช้งานยังไงทีนี้อ๋อนี่ทุกคนคือในเซตที่ได้มาเนี่ยจะมีตัวเครื่องตัวสติกเกอร์สำหรับแปะผนังมีคู่มือมาให้เรามาลองทำตามเลยดีกว่าเจ๊จะบอกว่าเราเหมือนยันยาสีฟันนะเจ๊
ก๊อปมาเลยก๊อปมาเลย
เป๊ะเลยอะ ทีมงานเราเป๊ะมากอย่างแรกเราต้องติดผนังก่อน
เช็ดทำความสะอาดซะหน่อย
แต่ถ้าในห้องน้ำกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเช็ดนะมันจะได้แบบไม่ลื่นนะเจ๊เนาะ
ไม่รู้ว่าจะติดกำแพงปูนได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าติดพวกกระจกกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยมันติดได้อยู่แล้ว
ลอกสติกเกอร์ออกติดแล้วนะ
ตรงหรือเปล่าตรงหรือเปล่าเอียงจริง
ได้ เรียวเรียวเรียว เฮ้ยแล้วติดถูกด้านปะเนี่ย
ถูก
ติดถูกปะเนี่ย
อุ้ย
ไม่ถูก เราต้องมีวิธีติดนะไม่ใช่นี่คือตัวอย่างของการติดแบบไม่รู้คือเขาจะมีที่เกี่ยว
เข้าแง่งนี้ เนี่ย มาจับ
หลุดไหม ไม่หลุดนะวิธีดูยังไงนะเจ้เขาจะมีแง่งเกี่ยวดีด้านข้างให้มันอยู่แบบแนวนี้นะมันจะได้แขวนลงไปได้อย่างนี้ใช่ไหม
แง่งนี้เราต้องเข้าแง่ง อ่าฮะ อ่าฮะ หรือจริงๆเราควรใส่ก่อนแล้วปิด
ไม่มันต้องแปะก่อนในตัวอย่างที่บีดดูอ่ะ
มันจะยากเธอเชื่อดิอ่ะงั้นเธอแปะก่อน
แปะนะทุกคนแปะให้ถูกด้านนะจ๊ะเอา
เอาเป็นแบบ เอียง
เหรอนี่เหรอเอียง
ได้ไหมเออ ไม่
เนี่ยตรง
เราอะสายตาเอียงอะดู
เนี่ยตรง
เอียง
เหรออ่ะลองนี่มันต้อง
อ่ะ
เฮ้ยโอเค
คอมเมนต์มาเอียงหรือไม่เอียง
แล้วนี่ก็คือติดสติกเกอร์ปุ๊บแล้วก็เอาด้านหลังไปเกี่ยวมันต้องเอาหัวออกก่อนไหมเจ้เพราะว่าตรงเนี้ยข้างบนมันจะมีรูรูนี่ด้านบนอ่ะมันจะสำหรับเป็นรูเสียบยาสีฟัน
เอาหัวออกก่อน อ๋อเขามีเกลียวด้วย
มีเกลียวมานะจ๊ะ
โอเคนะ
ใส่หัวยาสีฟันลงไปตามเกลียวได้เลยเฮ้ยดีอ่ะเหมือนแบบเขาปราณีตแต่เขาอุตส่าห์คิดว่ามันมีเกลียวให้มันแน่นไงแต่ไขลงหรือเปล่า
โหแต่เข้ายากนะ
ไม่ลงเกลียวเลยเหรอ
โอ้ยไม่ลง ไหนลองอันนึงดิ
เฮ้ยเหรอ ปรากฏยาสีฟันหัวใหญ่ไปทุกคนอ๋อ
อันนี้ลง อันนี้ลงอันนู้นไม่ลง
ก็ต้องอาจจะต้องลุ้นกับตัวเกลียวนิดนึงเนาะสำหรับเวลาซื้อมาใช้บางอันมันไม่ลงไง
โอเค
เอ้ยแน่นแน่นแน่นสวยงามแขวนกลับไปเรียบร้อยติดตั้งแบบนี้เรียบร้อยนะคะทุกคนขาใส่ตัวที่บีบอัตโนมัติไปใส่ตัวยาสีฟันลงเกลียวเรียบร้อยขั้นตอนต่อไป
ได้ จ้ะ
นี่แปรงสีฟันเราไม่มีแปรงเราก็จะบีบไม่ได้ทุกคน
บีบได้นี่ไง
ใช่ไหม ไม่ออก ไม่ออกค่ะทุกคนตายแล
โด้ นหลอกหรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ว อายเขานะ 59 บาท
59 บา ท
หรือเราต้องบีบมันนิดนึงปะเดี๋ยวบีบให้ยาสีฟันมันลงปะขอที่ทุกคนเนี่ยมันไม่ลงเห็นไหมล่ะเนี่ยมันไม่มีรูออกมันต้องเอาจุกออกก่อน
ไม่นะ
มันเป็นเหมือนผ่ากลางเล็ก
ปะ
A few moments later.
มันจะไปออกได้ไงมันเป็นยางอย่างเงี้ยมันดันแล้วมันก็ไม่อ้าเห็นปะ
ๆนี่ไง ฟัน
เฮ้ยได้ว่ะ
อ๋อก็ต้องบีบไปให้มันแบบว่า
บีบก่อน
ดันไปหน่อยเหรอ โอเคอะ
อ่ะเอาใหม่
กดแน่น
ผิดด้านเหรอเจ๊
เฮ้ย
โอเค อ่ะติดตั้งพอแล้วเราต้องเหมือนบีบตัวยาสีฟันเขานิดนึงนะทุกคนให้มันเหมือนแบบ
ขอโชว์ยี่ห้อเขาหน่อย
ให้มันเหมือนแบบมาพร้อมใช้งานแปรงสีฟันเราพร้อมทุกคนนี่แหละเขาบอกว่าให้เสียบแล้วดันไปเลยเจ้แล้วตัวยาสีฟันมันก็จะบีบออกมาเฮ้ย เอ้
มันไม่เยอะตอนแรกเรานึกว่าบีบแล้วมันจะเยอะหรือเปล่า
ย มันจะเยอะถ้าจะเอาเยอะก็หลายๆทีหน่อยนี่ไง เฮ้ยดีอ่ะแล้วมันก็ตกมาอยู่บนหัวแปรงพอดีนะเจ้มันก็ไม่เลอะนะ
ก็ไม่เปลืองยาสีฟัน
แต่ถ้าอยากได้เยอะๆหน่อยก็ 2-3 ปั๊มแล้วแต่คนเฮ้ยได้อันนี้ดีอันนี้ work
ดี 59 บาท
อ่ะเจ๊แปรง
แปลงมาแล้ว
ดีเราไม่ต้องมานั่งบีบเองตอนเช้าเนาะเป็นเหมือนเป็นอะไรที่ไฮเทคเก๋ๆติดห้องน้ำของเราสวยดี
คือเราไม่ต้องบีบตรงนี้ไงแต่เราต้องบีบตรงนี้
ให้มันลงมา
แต่ไม่ได้มีกลไกแบบอะไรอิเล็กทรอนิกส์เลยนะแค่แบบ
อ่ะลองค่ะเจ๊
กดไป
ได้ไหม
ได้นี่ไง
เฮ้ยแบบนิดนึงก็เอาเท่านี้ก็ได้เลือกปริมาณได้ถ้าอยากได้เยอะก็กดมาเยอะๆถ้าใครไม่ได้ค่อยได้แป่รงฟันก็กดมาเยอะๆโอเคมากดีไซน์อะไรก็แบบมีมันก็ดูดีอยู่ในห้องน้ำมันก็ดูเหมือนแบบเรามีอุปกรณ์เก๋ๆอะเนาะสำหรับบางคนอะอย่างบีดอะในห้องน้ำเองอะบางทีไม่มีเครื่องนี้บีดก็วางหลอดไว้มันก็บางทีมันเกะกะอันนี้เหมือนแบบเป็นที่วางหลอดยาสีฟันสวยๆด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงแบบไม่ต้องบีบเองดี
นี โอเคไหมเธอว่า ค่ะ ได้ 59 บาท
59 บาทเท่านั้น
แต่เดี๋ยวสงสัยนิดนึงเมื่อกี้เกลียวที่เราอันนี้หมุนไม่เข้า
อะไรอ่ะ
อันนี้หมุนเข้าใช่ไหมขอลองอีกครั้งได้ไหมอ่ะ
ได้เกลียวที่เวลาเราต้องแบบปักไอตัวยาสีฟันใส่ลงไปก่อนนะเนาะ
เออ
อันนี้คืออันที่ใส่เมื่อกี้
เอาเหรอ
อันนี้คืออันนี้ใส่ลง
มันเป็นแบบลูกยาง
อ่ะก็ถือว่าเป็นของดีนะ
ถูกนี่ไง เฮ้ยโอเค
อืม
แล้วก็บีบยาสีฟันออกมาใช้งานได้จริงนี่
ค่ะ
ดีดีดีนี่ถ้าถามเจ้ว่าชิ้นเนี้ย59
อืม
บาทนะที่บีบยาสีฟันอัตโนมัติสอยไหมเจ้
สอย
โอ้เป็นบีบนี้ก็สอย
มันสามารถเก็บยาสีฟันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยไงไม่ต้องมาวางเกลื่อนอยู่ตรงแบบว่าอ่างล้างหน้าอะไรเงี้ย
ใช่ นี่ อ่ะเปลี่ยนอันได้ทุกคนแล้วตัวสติกเกอร์ที่แขวนที่เขาให้มามันก็แน่นหนาดีมากเลยอ่ะดูดิ
อืม เออนี่ขนาดเป็นแบบว่ากำแพงปูนนะ
เนี่ย โอ้
ถ้าเป็นกระจกหรือว่ากระเบื้องนี่
ยิ่งแน่นเนาะโอ้จริงนั้นถือว่าอันนี้สำหรับเราสองคนคือสอยค่ะ59 บาทเนาะแล้วนี้ติดห้องน้ำไว้ก็ดูเก๋ๆดีดูแบบไฮเทคอันนี้ที่บีบยาสีฟันอัตโนมัติก็ลองสอยดูได้หาดูในออนไลน์ก็มี
Lazada Shopee อย่างงี้
ค่ะ
ค่ะเอาล่ะนะคะวันนี้ไปแล้วสินค้ารีวิวเรามันดีมากเลยอะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
จริง
Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะในช่องเฮียเจ๋งเรามีหลายรายการยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้เราสองคนกับรายการ
ค่ะ ค่ะ
Under 100ต่ำกว่าร้อยสอยเลยเปล่า
ร้อยต่ำกว่าร้อยสอยเลยเปล่า
ไปแล้วนะ